สวัสดีค่ะ สาวกแจ๊ส GK นะคะ วันนี้จัดให้ลูกค้า 1 2 3 4 5 คันรวดเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะวายมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อน 12 เดือนนะ 12 เดือนแรกลูกค้าไปผ่อนเบาๆ สบายๆ อยู่ที่ 3,999 บาทตลอดทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นผ่อนงวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ราคาขึ้นอยู่กับปีรถนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้คันแรกลูกค้าสีเทาเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ตามไฟใสๆมีไฟตัดหมอกแจ๊สลูกค้าตอนนี้นะคะเลิกผลิตแล้วนะ ใครอยากได้ซื้อไว้นะคะ ไปเก็บนะลูกค้านี่จัดไปเลยนะคะ แต่คนเอานิยมเอามาแต่งกันเยอะนะ เป็นพวกรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้ไม่90,000ลูกค้า มีหน้าจอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังรอบคันเลยนะคะกุญแจเป็นปุ่ม keyless อย่างนี้เลยนะลูกค้านะ อ่ะสวยมากเลยนะคะ ข้างหลังนะคะลูกค้า คันนี้เป็นตัว RS นะ เป็นตัว RS ไหมหรือว่าเจ้าของเขาติดมาไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยววายดูให้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหลังให้ด้วยนะ เป็นเก๋ง5ประตูนะคะ ลูกค้าเบาะพับได้ทุกคันเหมือนกันทุกคันนะลูกค้า อยู่ที่ปีกับตัวรุ่นนะคะ แล้วก็ต่อมาคันนี้เป็นสีขาวค่ะลูกค้าแต่งแม็กมาให้1ชุดนะคะ นี่คันนี้แต่งมานะคะ ลูกค้ามาอยู่ที่130,000นะคะ มีดิฟฟี่ให้1ชุดนะคันนี้เป็นฟังก์ชันวิทยุนะคะพวงมาลัยธรรมดานะ ไป คันนี้กระจังหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว RS เหมือนกันนะ คันนี้จะเป็น 1.5S นะคะ iVTEC นะลูกค้านะ เดี๋ยวมาดูสภาพข้างในกัน คันนี้ไม่เพียงแค่ 50,000 เท่านั้นลูกค้าพวงมาลัยธรรมดานะคะ แล้วก็นี่เป็นฟังก์ชันวิทยุเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะลูกค้า ด้านหลังก็สวยๆนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะต่อมาคันนี้ค่ะลูกค้า คันนี้ไม่เพียงแค่ 60,000 นะคะ ฟังก์ชันวิทยุนะคะ เกียร์ออโต้ บอดี้รถสวยๆ นี่ คันนี้สีขาวสวยมากเลยลูกค้า คันสุดท้ายก็สีขาวนะคะกระจังหน้าเท่ๆเลย สวยๆ เดี๋ยวดูไมล์คันนี้ให้ค่ะว่าเท่าไหร่ คันนี้ไมล์ 70,000 นะคะ ลูกค้ามีหน้าจอ แอร์ดิจิตอลเบาะหนังรอบคันพวงมาลัยมัลตินะ ก็แจ๊สทั้ง 5 คันนี้นะลูกค้านะรายละเอียดนะคะ หรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมลูกค้าทักมาสอบถามไว้ได้เลยเดี๋ยวไว้ส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สตาร์ทเครื่องไว้แล้วทุกคันเลย เป็นรถยอดนิยมนะคะ ลูกค้ารถที่คนกำลังตามหาเยอะมากเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ อยากได้แจ๊สนะคะ ไปเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ